สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆพลังงานที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ตั้งใจก็ดีหรือไม่ตั้งใจก็ดีนะคะ ก่อนอื่นขอ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่ support อาจารย์มาตลอดเลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้ทุกคนได้คืนกลับไปเป็นแสนเท่าล้านเท่านะคะ ทุกๆการ support ที่ support อาจารย์มา support ช่องนี้มานะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้กุศลผลบุญที่เกิดจากการ support กันนะคะ ส่งผลให้ทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จสมหวังในทุกๆเรื่องราวในชีวิตนะคะ ขอให้เห็นโอกาสแล้วก็มีความเป็นไปได้ในทุก ทุกด้านของชีวิตเลยดีกว่านะคะ ขอบคุณมากนะคะ เอาเป็นว่า ให้ไพ่เล่าเรื่องเนาะว่าจะเกิดสิ่งใดขึ้นกับทุกคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ <coughs> ขอดูพลังงานทุกคนก่อนนะ อ่า นี่คือพลังงานของทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะ ถ้าใช่คุณก็ดูต่อนะ ถ้าไม่ใช่ก็เลื่อนผ่านได้นะคะ ใครบางคนกำลังอ่าตัดสินใจ นี่คือนะ ไพ่อาจจะกลับกันก็ได้นะคะ ใครบางคนกำลังตัดสินใจในการจะก้าวไปข้างหน้า สองงาน สองคน สองเส้นทางให้เลือกเดินนะคะ แต่ ตัวคุณเองอ่ะก็รู้อยู่ว่า จิตลึกๆในใจของคุณอ่ะ คุณอยากไปเส้นทางนี้หรือเส้นทางนี้ คุณรู้รู้อยู่แต่ว่าเหมือนกับ ฉันต้องการการ confirm ที่แน่ใจว่า เฮ้ย งานสองงานเนี่ย ฉันจะไปทางไหนดี คนสองคนเนี่ย ฉันจะตัดสินใจเลือกใครดี นะ แล้วก็สองเส้นทางที่ฉันมีอยู่นะตอนเนี้ย ฉันจะเลือกไปทางไหนดี แต่จริงๆแล้วลึกๆภายได้จิตของคุณอ่ะ มันบอกอยู่แล้วอ่ะ ว่าทางนี้นะ แต่แค่อยากได้รับการ confirm นะคะ นี่คือพลังงานของคุณณขณะนี้ เรามาดูต่อกันเนาะว่า แล้วไพ่จะ confirm ยังไงให้เรานะคะ คิดเป็น random นะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ ถ้าต้องการ เขาเรียกว่าอะไร ชัดๆ กับ สิ่งที่เราต้องการรู้เลยก็ consult ส่วนตัวนะคะ มันพลังงานมันจะได้เป็นของคุณคนเดียวเนาะ โอเค ต้องการ consult ส่วนตัวก็ บ้านเขียวหน้าโปรไฟล์เนาะ ตั้งจิตอธิษฐานดีๆเนาะ คลิปเป็น random นะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะ ไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะ อย่าสับสนกับชีวิตให้มาก เราก็อย่ามีเงื่อนไขกับชีวิตมาก ถ้าเรามีเงื่อนไขกับชีวิตเยอะ ชีวิตก็จะมีเงื่อนไขกับเราเยอะนะ สบายๆนะคะ ปล่อยทุกอย่างไหลลื่นนะคะ อขอเสียงนำจากองค์พ่อศิวะผ่านไพ่เด็กนี้นะคะ โอมนะศิวยะ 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 อ่า เมื่อกี้พลังงานคือ ต้องการตัดสินใจที่จะเลือกแบบเส้นทางไหนดี แล้วคุณมีอยู่ในใจแล้วล่ะ แต่ต้องการการ confirm นะคะ เอาเป็นว่าขอไพ่สามใบในการ confirm นะคะ ขอเสียงนำจากพ่อศิวะ มหาเทพผู้ยิ่งใหญ่ผ่านไพ่ เด็กนี้นะคะ เพื่อ confirm สิ่งที่หลายๆพลังงานกำลังตัดสินใจอยู่ว่า สิ่งที่คิดไว้ คนที่คิดไว้ งานที่คิดไว้ มันใช่ไหม เลือกทางนั้นถูกต้องไหมอ่ะ ถ้าใช่ก็ขอให้ โอ้โห ถ้าใช่ก็คือ ดีมากเลย อุ๊ย เสียงดังลืมไปว่าดึกแล้ว สิ่งที่คุณคิดไว้ สิ่งที่คุณ เมื่อกี้อาจารย์บอกแล้วนะคะ หลายๆพลังงานคือกำลังเลือกสองเส้นทาง งานสองงาน คนสองคน วิถีที่จะเลือกเดิน คือมีสองเส้นทาง ที่ตัวเองอ่ะ คิดไว้ว่า น่าจะเป็นอันนี้แหละ แต่ต้องการการ confirm นะคะ วันนี้ไพ่ออกมา confirm แล้วว่าสิ่งที่คุณคิดไว้ตั้งใจจะเลือก ถูกต้อง ถูกต้อง นะคะ นะคะ จะเกิด เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เส้นทางที่คุณเลือก หรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณกำลังเลือกอยู่เนี่ย ดีถูกต้องนะคะ เชื่อในจิต จิตใต้สำนึกของคุณ เชื่อใน จิต higher sense ตัวตนภายในของคุณที่เขา ที่คุณสัมผัสได้อะ อาจารย์เชื่อว่าคนที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะคะ แล้วหยุดดูคลิปนี้จนจบน้อมรับพลังงานนี้ไปอ่ะ นี่คือคลิปของคุณอยู่แล้ว คุณจะเข้าใจในสิ่งที่อาจารย์สื่อสารอย่างแน่นอนค่ะนะคะ ฉะนั้นสิ่งที่คุณคิดไว้ถูกต้องไพ่ออกมาบอกแล้ว โดยผ่านเสียงนำจากองค์พ่อศิวะมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่นะว่า ใช่ confirm มา confirm ว่าถูกต้องแล้วทำให้คุณเกิดความมั่นคง มั่นคั่ง เกิดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีเงินที่ไหลเวียนเป็น infinity อ่ะ มีเงินไหลเวียนเข้ามาหาคุณอย่างมากมาย บางคนหลักหลักล้าน หลักสิบล้าน หลักร้อยล้าน หลักแสน หลักหมื่น แล้วแต่พื้นฐานของคุณของแต่ละคนนะคะ ไม่ได้เหมือนกันทุกคนนะคะ แต่หนึ่งเหรียญที่จักรวาลส่งมาให้ หนึ่งเหรียญนี่คือใหญ่มากนะคะ ถึงขั้นมหาเศรษฐีเลย พลิกชีวิตคุณเลยก็แล้วกัน บอกได้เลยว่าพลิกชีวิตคุณเลย เส้นทางที่คุณเลือก คนที่คุณเลือก หนทางที่คุณเลือก ที่คุณคิดอยู่ในใจ ใช่ ไพ่ออกมา confirm โดยผ่านเสียงนำจากหลวงพ่อศิวะ ถูกต้อง นะคะ มันจะ มันจะทำให้ชีวิตของคุณน่ะ มั่นคงขึ้น มีความสุขมากขึ้น อุดมสมบูรณ์ มั่งคั่งขึ้น คือ abundant เลยอ่ะ infinity ด้วย แล้วมัน infinity ด้วยที่สำคัญนะ เงินเข้ามาแบบ infinity แบบ โอ้โห มั่นคง มั่งคั่ง ดูสิ หนึ่งเหรียญจักรวาลส่งมาให้คุณอ่ะ perfect มาก perfect จริงๆ ขอบอกว่า perfect มาก ใครดูคลิปนี้จนจบคุณโชคดีมาก คุณได้รับคำตอบไปเลย คุณได้รับคำตอบไปเลย perfect มาก ที่เหลือก็คือการตื่นรู้ของตัวเองที่ตื่นรู้ในทุกวัน แล้วรู้คุณค่าตัวเองในทุกวินาทีที่คุณหายใจ มีสติกับลมหายใจเข้าออกของคุณ การที่อาจารย์บอกว่าตื่นรู้มีสติไม่ใช่นั่งสมาธิทั้งวันทั้งคืน ไม่ใช่สวดมนต์ทั้งวันทั้งคืน ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบนั้นค่ะ การที่คุณจะตื่นรู้ในตัวเองเห็น อ่า แล้วเขาเรียกว่าอะไรอะ ฝึกฝนหรือปฏิบัติเนี่ย ไม่ใช่ว่านั่งสมาธิทั้งวันทั้งคืน ไม่ใช่สวดมนต์ทั้งวันทั้งคืนนะคะ แต่การ ทุกๆลมหายใจของคุณ คุณมีสติ แล้วคุณรู้ว่าคุณทำอะไรอยู่ คุณรู้ว่าคุณคิดอะไรอยู่ นั่นแหละค่ะ เพราะถ้าเราไม่รู้ว่าเราคิดอะไรอยู่ เราจะหลงไปในความคิดนั้น แล้วเราก็จะกู่ตัวเองไม่กลับ ถ้าความคิดนั้นมันเป็นความคิดลบ หรือมันเป็น toxic โอ้โห พลังงานลบเข้าสู่กระแสพลังจิตคุณล้นหลาม ทีนี้ล่ะ มันกู่ยาก อันนั้นก็คือเนี่ยแหละคือสิ่งที่บอกว่าการตื่นรู้หรือการมีสมาธิ การมีสมาธิไม่ใช่ต้องมานั่ง นั่งสมาธิทั้งวันทั้งคืนอย่างที่อาจารย์บอก แค่คุณตื่นรู้ คุณรู้ว่าคุณทำอะไรอยู่ คุณรู้ว่าคุณคิดอะไรอยู่ คุณรู้ตัวรู้ตนของตัวเองตลอดเวลา นั่นแหละค่ะ คือตื่นรู้ แล้วนั่นแหละค่ะ คือการปฏิบัตินะคะ อืม ฉะนั้นไม่มีใครทำสิ่งนี้ไม่ได้นะ ทำได้ทุกคน เหลือแต่ว่าทำหรือไม่ทำแค่นั้นเองนะคะ แต่เชื่อเถอะ ทำแล้วมันดีกับตัวเอง คุณจะเจอปาฏิหาริย์กับชีวิตคุณ แต่สิ่งนี้คุณต้องปฏิบัติเอง แล้วคุณถึงจะรู้นะ ไพ่มา confirm แล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ แล้วให้จำไว้เลยนะคะว่า อุปสรรคคือเส้นทางสู่ความสำเร็จนะ ไม่มีงานไหน ไม่มีหนทางไหนที่จะไม่เจออุปสรรคมากน้อยแค่นั้นเองนะคะ แต่ถ้าเราไม่ผ่านเส้นทางของคำว่าอุปสรรค หรือความยากลำบากบ้างเล็กน้อยอ่ะ มันจะไม่มีทางถึงเส้นชัยแน่นอนนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ แล้วเก็บชิปนี้ไว้ บันทึกเป็นรายการโปรด ดูมันได้ ดูได้ตลอดเวลานะคะ ให้มันฝังลึกไปในจิตวิญญาณของเราเลยว่าสิ่งที่ฉันเลือก สิ่งที่ฉันทำถูกต้องแล้ว แล้วมันนำพามาซึ่งความมั่นคงมั่งคั่งให้แก่ครอบครัวของฉัน ทำให้ฉันมีเงินที่ infinity ไหลลื่นตลอดเวลา ได้รับเงินก้อนใหญ่จากจักรวาลแน่นอน คุณได้รับโอกาสดีๆแน่นอนนะคะ ยินดีกับความสำเร็จของทุกๆท่านนะคะ love ๆค่ะ